บทสวดมนต์พลิกชีวิต จากการที่พินได้ศึกษาในเรื่องของจิตใต้สำนึกนะคะ จิตของเราสำคัญมากๆ จิตจะมีจิตสำนึก จิตใต้สำนึก และจิตเหนือสำนึกนะคะ การที่เราจะติดต่อกับจิตใต้สำนึกเราได้ติดต่อทางความรู้สึกนะคะ ถ้าวันนี้ท่องคาถาบทไหน แล้วรู้สึกสบายอกสบายใจ รู้สึกดี รู้สึกชุ่ม รู้สึกเย็น บทนั้นเลยค่ะ เป็นบทที่จิตใต้สำนึกของเรารู้สึกดี ความรู้สึกของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ รู้สึกท่องแล้วตะขิดตะขวงใจไม่ต้องท่องค่ะ นั่นแสดงว่าจิตใต้สำนึกของเราไม่เปิดรับนะคะ ถ้าวันนี้การท่องคาถารู้สึกดี รู้สึกชุ่ม รู้สึกเย็นท่องบทนั้นเลยค่ะ คาถาทุกบทนะคะ จะมีพุทธคุณมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณเราอยู่แล้วนะคะ แล้วคาถาบทไหนล่ะ ที่จะมีผลกับเราใช้ความรู้สึกของเราเป็นตัวนำค่ะ ความคิดของเราคือจิตสำนึก ความรู้สึกของเราคือจิตใต้สำนึก มีพลังดั่งช้างสาร ถ้าวันนี้จิตใต้สำนึกของเราตอบรับ ท่องบทนั้น